ทายยี่ห้อของรองเท้าผ้าใบครับ
เฮ้ย ไม่คุ้นเลย
เราสักยี่ห้อ
อาดิดาส
อาดิดาส
อี
ไม่รู้จัก เฮ้ย
อ่า Reebok
Reebok ดูจากตรงไหนครับ
ใช่ครับ ดูจากโลโก้สีแดงนี้ครับ
อ๋อ ถูกครับโอ้ย
อันนี้ เอ่อ อาดิดาส original
อาดิดาสนะ original Lacoste ครับผิดครับ ต่อไปครับ
New Balance ครับ
New Balance เพราะว่า
ใช่ครับ เอ่อนี่เห็นโลโก้ตรงนี้ครับ มันจะเป็นตัวย่อ เอ็น บี อยู่ข้างบน
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับสองคะแนน สุดท้ายครับผม
Converse ครับผม
เฮ้ยเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่านี้เอ่อด้านบนมันจะเป็นเป็นดีไซน์เก่าของ บี เจ็ดสิบ ครับแล้วแต่พื้นด้านล่างนี้คือเป็น ดีไซน์ใหม่
ดีไซน์ใหม่
ใช่ครับ
ดีไซน์พื้นใหม่แต่ข้างบนเก่า
เอามาผสมกันใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ ถูกครับโอ้ยสามคะแนน